รู้วิธีชักใยคนให้ได้ดั่งใจ ต้องอ่าน 13 ข้อนี้ ศาสตร์มืดแห่งการชักใยคน โดยดร.ฮีโร่ นำเสนอวิธีการโน้มน้าวใจ และการชักใยคนรอบข้างได้อย่างน่าสนใจ ข้อที่ 1 รู้จุดอ่อนของเป้าหมาย ทุกคนมีจุดอ่อน เมื่อคุณรู้จุดอ่อนของใครบางคน คุณจะควบคุมการตัดสินใจของพวกเขาได้อย่างง่ายขึ้น 2. สร้างภาพลวงตา บางครั้งการแสดงตัวเป็นคนดี หรือมีความสามารถพิเศษสามารถช่วยให้คนเชื่อถือคุณได้มากขึ้น 3. การใช้คำพูดที่กระทบใจ คำพูดที่แฝงไปด้วยอารมณ์ สามารถมีพลังโน้มน้าวได้มากกว่าคำพูดที่เน้นตรรกะอย่างเดียว 4. การเล่าเรื่องที่ดึงดูดใจ และเชื่อมโยงความรู้สึกของผู้ฟัง ทำให้พวกเขาจำสิ่งที่คุณต้องการให้จำได้ดีขึ้น 5. การใช้ความเงียบ การเงียบในบางจังหวะสามารถสร้างความตึงเครียด และทำให้คนรู้สึกอึดอัด จนต้องพูดหรือยอมตาม 6. การใช้คำชี้แนะ ให้ข้อมูลหรือคำแนะนำเล็กๆ น้อยๆ ที่เหมือนจะไม่สำคัญ แต่จะผลักดันให้เกิดการตัดสินใจตามที่ต้องการในภายหลัง 7. การสะท้อนความคิดและอารมณ์ เมื่อคุณต้องทำเป็นกระจกสะท้อนความคิดและอารมณ์ของคู่สนทนา พวกเขาจะรู้สึกเชื่อถือ สบายใจกับคุณมากขึ้น 8. การสร้างความจำเป็นเทียม ทำให้คนรู้สึกว่าต้องตัดสินใจทันที เพื่อไม่ให้พลาดโอกาส โดยสร้างสถานการณ์ที่ทำให้การตัดสินใจนั้นดูเร่งด่วน 9. การปลูกฝังความคิด ค่อยๆ สอดแทรกความคิดหรือมุมมองที่คุณต้องการในลักษณะที่ไม่โจ่งแจ้ง จนในที่สุดพวกเขาจะรู้สึกว่าความคิดนั้นเป็นความคิดของพวกเขาเอง 10. การใช้ความหวังและความกลัวช่วยให้คนตัดสินใจตามที่คุณต้องการได้ง่ายขึ้น 11. การตั้งคำถามที่ทรงพลัง การถามคำถามที่กระตุ้นความคิดทำให้คนต้องทบทวนและมองเห็นสิ่งที่คุณต้องการให้พวกเขาเห็น 12. การทำให้รู้สึกผิดหรือมีความขอบคุณ ให้ความรู้สึกผิดหรือความรู้สึกขอบคุณเป็นเครื่องมือในการชักใย เพื่อให้พวกเขายอมตาม 13. การทำให้ตนเองเป็นแหล่งพึ่งพิง สร้างความรู้สึกว่าเขาต้องพึ่งพิงคุณ หรือไม่สามารถตัดสินใจได้โดยไม่มีคุณ เพื่อให้คุณมีอิทธิพลสูงสุด จากหนังสือศาสตร์มืดแห่งการชักใยคน